สบายดียินดีตอนห้าก็สู้สองตุกสาวเลาาซ้ำเหนือชื่อเนะมื้อนี้เป็นงานบุญอพันษาเลยทุกคนเด้อนี่นตุกจะมาเก็บถาบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งคือเดี๋ยวนี้ฝนตกเลยทุกคนเนาะตุกก็ให้กระทงมาขายละไรตุกก็ให้กระทงมาขายแต่ว่าฝนตกเรื่อนี้ทุกคนอากาศกะประมาณนี้เด้อสจวงประมาณหัวข่ําห่ะประมาณหนึ่งทุ่มอะไรหรอดูแต่กระทรงงาม บุวอาจะมีคนมาเลาะบ่ฝนตกคืออรวันษาปีนี้คือขาเจ้าจมีแ,มแมบบอ่าแข้งไหลเหือไฟแล้วทุกคนปีนี้ฝนจัดเยอะกว่าทุกทุกปีแต่ว่าแต่ว่ะฝนตกนั่นเองอ่ะทุกคนเนาะฝนตกแล้วก็จะมีการแข้งไหลเหือไฟหน่อยทุกคน อันนี้คือการแข่งไหลรไฟนาะเป็นเสืออันนี้ตเลือันนี้นตัวตัวหงองบาดเดียวนี่นะอันนี้ของคุภาราวกุภาษาอ๋อบนหัวบางสัดูงามบ่มันเฟลเหรอเนี่ย พนหน e like ้าพ้นน้าอันนี้อันนี้ของของแข็งของาก้านแข็งอ่ะตยเริ่มตขึ้นไปตรถคนติดคนตกนะยียมือกืน อ <c ười> <t ess coffee> so, uh, like ันนี้ของบานเด้อบานพันไซบานพันไซอันนี้เครือไฟเนาะทุกคนเนาะแข้งไายเครือไฟอันนี้บานเด้อบานโพไซบานโพไซเดี๋ยวครับเป็นเลาะเบิ้งก่อนเนาะทุกคนเนาะเป็นเลาะเบิ้งทุกทุกอันเลย ก็จะอันนี้ก็จะเป็นเมธีที่เป็นจะเปิดงานเนาะทุกคนตะกนไหลเงือใสบุญอ่อนภาษาเลยทุกคนเดลยทุกคนกรมีแต่ตะละวานตะละวานบ้านสับเนื้อ านใจที่อันนี้คือจะคักสุสทุกคนอันนี้บานนาเบียงโอ้บรรยากาศคนในงาน,นคนกำลังไหลลอยกระทงกับเริ่มหลายแล้วเนาะคนเนาะเริ่มหลายแล้วเดี๋ยวห้องสิไปลเละเบิ้งขาวขาวกอนท่าเพิ่นนีการจัดงานดูบ่าเปิดทีทีแหล้วอขยมมาแล้วูวนเนาะ แล้วก็เอเลยตัขึ้นเวทีเลยเนาะเดี๋ยวเขาจะมายุ่นลลางทางขาทางใ้เนาะจังเกตเบ่งตามงานเนาะเดงการบกันวะ สบายดีกันแรง,งความคืนของบุญอออพรรษาข้าหนออน้มาจาก,การพระเทลาดุเทละเพียนการน,นำกันแข็งการน,นำเมืองบรรดาฐานผู้ด้วยธุรกิจบรรดาฐานแขกเีมง,งานไร้เฮือไฟและโพแมพีนองชาวเมืองสเสนอทางฐานยิ่งและฐานทรายที่นักืนและแพงเพื่อให้เธองานบุญออกพรรษา ปาโบลลานาประจําปีโซอ,อ,อพันห6หอยหกโ่ซพส,สามีบรรยากาศเบิกบานบนสื่รผอมทางเป็นการปบปักทักษาหีดคองหีส12องคลองและเสื้อขยายหีดคองประเพณีอันดีงามคองสารลาวที่ได้ซึ่งทอดกันมาแต่บุหานนาาันกันเขียนครูกับสารลางเอาตลอดไปเมื่อนี้การนำเมืองสัตว์เนื้อ ในเจัดพิธีกิจกรรมประพูดการไล่เหอไฟขึ้นยูเนสถานทีแห่งนี้ใครทำเปนเกียรตินพิธีข้อบกเข้าแั่พียังได้ฮัตอนผันกันแพงใส่กแพงกรรมการสูนกันทักเลขาพักแขงเจ้าแขงแก้มงอพันกอเป็นเกียร์อรอรของกานข้อเป็นงอน,นเตยดังมีฐาอนอนุรักษ์กกแจนจุลินา กรรมาการใหารในท่าทักหนืองเจ้าเมืองนมืองเนือจ้เป็นเกียรติจ้วัขนก็จงใจยันทีบรรดาทหารการนำกองแข่งการนำเมืองตเนื้อบรรดาบริษัททัวร์ด้วยธุรกิจบรรดาฐานแข่งบรรดาชิงานไล่เมืองไฟละ้ผลเินดีนองข้าวขันยิง,งไไทันใสไฮเดรนเทสบาลเมืองสงเนื้อ ทุกคนเนี่ยนี่แม่แตนคนกำลังล้างไหลเข้ามาแล้วเนาะเดี๋ยวนี้น้องตุ้ยอันส่วนคัวเนี่ยั่ซ้ำเป็นส่วนคัวทางซ้ำที่ต่อเซอร์กับนทางไปตลาดเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศเริ่มคึกคืนละเริ่มมีคนมาลากไลอยู่แล้วเนาะคนเนาะเชิงมื้อนี่เนี่ยก็อาจจะแบบมีกระทงขายคนขายกระทง n g กับคนทางร้ายเนาะประ่า วันจับพี่วันดีสาววันที่แด่ละกันคนกันเด็กกระทงขายก็ฟังคางห้ายเนาะหลาเดี๋ยนี่เพืนกำลังเฟดพิชีเดี๋ยวเห้เพื่นเฟซพิี่แล้วก่อน เอาคอามจนความที่เดียดรงนไงหรือจริงบดีโอกาสหนาทีให้ลอยไปตามชายหนังบันทานแล้วนำเอาทิ้งีืงานมากดนตบิดดังข้าสนิทกับคนต่งิบแกันนาแเป็นงานการเิับนทิไลเกไปเป็นงานปรทนิยมสิบดกันนาเรืองเกาลกองปัญหาเรื่องตพื้นที่างเรื่องเทเกา การไล่เมือไฟมีความเสือเกี่ยวกับข้อมูลความเป็นมา বনালম <laughs> Қардың ж金елдат өымең, өым! ทุกคนน้องตุ๊กหากลับไปอ่านแมปงานอ่นออกพรรษามาเนอ,อทุกคนเนาะกับปีนี่กับเป็นปีแหลกที่น้องตุ๊กเฮ็ดบักเบ้งกับเฮ็ดอัน กระทงขายเนาะทุกคนเนาะเป็นปีทําอิฐเลยพระวัาแต่ละปีน้องตุ๊กจะเฮ็ดแจ๊กน้องๆแจ๊กมูแจ๊กเผื่อนหลายคนเนาะทุกคนแต่ปีนี้คือเป็นปีทําอิฐที่น้องตุก๊กแต่ทินเจอบะเออน้องตุ๊กจะเฮ็ดกระทงขายขายหาพันสิบพันกะกะขายเนาะทุกคนเนาะพอหเ,เดีเงินเล็กนน้อยเนาะทุกคนเนาะบางคนเขาตอเขากลุด ถัตต้อน้องตุ๊กจะรุดมือเลยเนาะทุกคนน้องตุ๊กจะเน้นคล้ายายคล้ายใบพราวบาปกติลอยกระทงเพิ่นจะลอยแขนม,มือเดียวเลยทุกคนเท้าเหลือมามันกะคือว่าแหละเฮ็ุมาแล้วกับ่บยักให้เหลือเนอะบยักษลอยคนเดียวอีกถ้า่าเหตุมาแล้วต้องลอยคนเดียวเมื่อทุกอันน้องตุ๊กกับ่บยากเหตดเนาะทุกคนเนาะคือขายหาพัน,นสิพันก็เหตุเนาะทุกคนเสียเวลาเ็ดหน้อยนึงกะ กได้เงินมาพอแบบเติมบัตรเติมขาอินเทอร์เน็ตเนาะทุกคนเนาะเล็กๆใน้อยหน่อยแต่ว่าปี่นี่เพิ่นจัดงานเพิ่นจัดเงยเนาะทุกคนเนาะเพิ่นกะจัดงานแบบมีแข้งไหลเฮือไฟถ้าว่าเป็นประเพทนี่ลาวเฮ้าเนี่ยจะมีไรยเฮือไฟเนาะทุกคนเนาะกะเพิ่นก็จะให้แต่ไร้เฮือไฟนี่ก็มียูหลายบาทเนาะนงตุ๊กอาจจะทายมาโบว์มืดเด้อทุกคนเด้อเพราะว่านงตุ๊กะขายกระทงได้ลวกะ ท้ายคลิปมาให้ทุกคนในเบิงหนาะบรรยากาศภายในงานบุญออคพรรษาย,ยุธีจสเหนือเนาะทุกคนบุญออคพรรษายุธีําเหนืออาจจะบบนเยอะคือทุกๆุกบอลหรือว่าอาจจะเป็นธรรมดาธรรมดาอันที่จะโบโบลายางแม่เดนินยังมีสมบัติเทียน กับเมพุดหนกไปขายกระทงแต่เสียได้พีนี่นะฝนตกทุกคนหลายปีเยลยที่มันแบบฝนตกนะทุกเทือเลยออกพรรษาคือฝนตก <c oughs> แต่ว่าคือก็คือแบบขายกระทงมมลร้ายแล้วกับบุญประเพณนี้ที่แบบเผาต้องซื้อสารแล้วก็หีบคองประเพณนี้เฮากา็หักษาไ่แล้วก็หลายหลายคนแบบมีอยู่เนองานเพิ่นหันก็มีแข้งไฮอไฟแล้วก็ มีฟรันเนาะนเซิงฝรันเซิงบุญสวงเหือห่อเ้ยทุกคนแบบฟรันมีมีการฝรันแบบประเพณีเนาะแล้วก็เป็นการแข่งขันของบ้านต่อบานนั่นเองเนาะทุกคนแล้วก็หองการแต่ละหองการแต่ก็อาจจะบลายทีมขึ้นกระปันคนที่แบบลงสมัครลงแข่งขันนําเนาะทุกคนกับเป็นการเพิ่มสีสันแล้วก็เป็นการที่แบบ นำเสนอด่านการท่องเที่ยวแบบประเพณีบานของนลงตุกปาป,ปานีเดอร์หรือว่าอันปีต่อตอไปอาจจะมีการคึกคืนกว่านี้แล้วก็เหตุสถานที่มัน ดีขึ้นอีกเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าแต่ละปีที่ไปบุญสวงเหื่อนี่ก็จะพัฒนาขึ้นเล็กๆน้อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะเบิ่งปีนี้เพิ่นก็ถือว่าเป็นปีทาอิฐที่แบบเพิ่นจัดงานแบบได้ยิงไงหลายเนาะทุกคนเนาะอาจจะบ,บ่เทียบกับที่อื่นแต่ว่าก็เป็นอีกบอนหนึ่งที่แบบว่า ออมาแล้วก็รู้สึกแบบว่าบ้านตัวเองก็ถือว่าพัฒนาแล้วแล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย,ย่างที่ให้เขาเบ่งในให้เฮามวนเนาะทุกคนเนาะแต่เสียอย่างเดียวเลยมื้อนี้ฝนตกทุกคนคนกลับไปหลายหลายแต่ว่าฝนตกก่อนที่เขาจะเริ่มงานนะมันก็นจะเห็ดเธอคนแบบหน่อยลงแต่ว่าป้านนั่นก็คือแบบยังไลยขายกระทงก็คือแบบมวนแฮงเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์แดยเนาะทุกคน คือบาคนก็ยังทนยอยไปแต่ตอนกลับมานลองตุกอัดบริไทยคีไปเบื่องอีกเพราะว่านลองตุกกัข้นเของกลับมาน้องครายกระทงเบิดแล้วก็ ขายกระทงบนแล้วก็ค้นเขื่องกลับมาเป็นโตเป็นตังเป็นขนหมเนาะทุกคนเนาะส่วนคลิปนี้ก็เป็นประเพณีบุญออกพรรษาอาดงทุกอาจับบริไปใส่บ้านให้ทุกคนเบื้องเดิมเพราะว่ามนีเห็ดกระทงขายมืดมือเลยเนาะทุกคนเนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสาวระบสำเนื้อในเดิมบาย